สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Prewery Land นะคะ วันนี้ค่ะเปรียวก็จะมารีวิวซีรีส์จีนแนวโรแมนติกแฟนตาซีจอมมารเทพเซียนที่สนุกมากๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องของรักของข้าค่ะ เรื่องนี้ก็คือดูแล้วเพลินสุดๆ ที่สำคัญเลยนะ คือเรื่องนี้พระเอกเป็นจอมมารจ้า เป็นไงล่ะเบื่อแล้วนะคนดี เอาแบบพระเอก bad bad เท่ๆดุๆกันบ้างนะคะ แนวนี้คือต้องมาแล้วแหละบอกเลยแล้วเรื่องของ ซี จี นะคะ ก็คืออลังการสุดปังตระการตาเวอร์วังมากๆเลยนะคะ คือมันสวยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ไปดูด้วยตัวเองนะ ส่วน costume ก็คือสวยงามดูแล้วก็คือดีงามเพลินไปหมดเลยนะคะ โดยเรื่องนี้นะคะได้พระเอกดีแลนหวังค่ะ หรือว่าหวังเฮ่อตี้นะคะ ประกบคู่กับนางเอกอวี๋ซูซินค่ะ เป็นเรื่องราวของจอมมารผู้โหดเหี้ยมไร้ความรู้สึกนะ แต่ดันมาตกหลุมรักเทพธิดาดอกกล้วยไม้ผู้ใสซื่อบริสุทธิ์ค่ะ แถมยังมีพระรองนะหนุ่มจางหลิงเฮ่อค่ะ ที่รับบทเป็นเทพแห่งสงครามผู้เก่งกาจนะ งานนี้บอกเลยว่าดูเพลินตาเพลินใจ เพราะหนุ่มๆค่ะ เรื่องนี้ดีงามสุดๆ มองไปทางไหนก็คือมีแต่คนหล่อเต็มไปหมดเลยนะ โดยเฉพาะพระเอกของเราค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าดีแลนหวังเรื่องเนี่ยคือหล่อมาก หล่อแบบกอไก่ล้านตัว แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเพลินกับความหล่อของนักแสดงนะคะ เดี๋ยวเปรียวจะมาแนะนำตัวละครหลักทั้งสามกันก่อนนะ มาเริ่มกันที่พระเอกนะคะ ดีแลนหวังค่ะ หรือว่าหวังเฮ่อตี้ของเรานะ รับบทเป็นตงฟางชิงชางค่ะ เจ้าแห่งจันทราของเผ่าพันธุ์จันทรานะคะ เป็นจอมมารผู้โหดเหี้ยม เย็นชาไร้ความรู้สึกไร้ความปราณีนะคะ เขาเนี่ยควบคุมกองทัพเผ่าพันธุ์จันทรานับแสนนะ ทั้งสามโลกต่างหวาดกลัวค่ะ และเมื่อทั้งสามโลกนะตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายค่ะ เทพแห่งสงครามคนก่อนนะคะ จึงยอมตายไปพร้อมกับพระเอกนะ แล้วก็ผนึกกองทัพเผ่าพันธุ์จันทรานับแสนเอาไว้ แต่แก่นวิญญาณของพระเอกเนี่ยเป็นอมตะนะ ร่างทองไม่ดับสูญค่ะ จึงถูกปวงเซียนรวมพลังปิดผนึกไว้ที่หอคอยเฮาเทียนอย่างลับๆนะคะ ซึ่งตำนานเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าจะมีเพียงเทพธิดาแห่งเขาซีซานเท่านั้น ที่จะสามารถจัดการพระเอกได้ค่ะส่วนนางเอกอวี๋ซูซินนะคะ รับบทเป็นเสี่ยวหลานฮวาค่ะ เทพธิดาดอกกล้วยไม้ผู้ใสซื่อบริสุทธิ์จิตใจดีนะคะ มีความแบบโกะโกะน่ารักสดใสนะ นางก็คือมีหน้าที่จัดการดูแลหนังสือแห่งชีวิตค่ะ หรือก็คือใบไม้โชคชะตานั่นเองนะ ซึ่งก่อนที่นางจะกลายร่างเป็นคนค่ะ นางเป็นหญ้ากล้วยไม้ต้นหนึ่งที่อาจารย์ของนางเนี่ยไม่ระวังทำเหล้าสาดใส่รากเซียนของนางจนพังนะคะ พอนางกลายร่างเป็นคนแล้วเนี่ยก็เลยมีอิทธิฤทธิ์ที่อ่อนด้อยมาโดยตลอดค่ะ และพระรองจางหลิงเฮ่อนะคะ รับบทเป็นฉังเหิงค่ะ เทพแห่งสงครามคนปัจจุบันนะ เขาเป็นน้องชายของตี้จวินอวินจงจวินค่ะ เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งในสามโลกนะคะ แต่อย่าลืมนะว่าเรายังมีท่านจอมมารที่ถูกผนึกไว้อยู่นะคะ ใครจะเป็นอันดับหนึ่งในสามโลกเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ฉางเหิงเซียนจวินนะคะ ยังหล่อเหลาเป็นคนในฝันของเทพธิดาทุกคนบนแดนสวรรค์นะ ถึงจะเป็นเทพแห่งสงครามนะคะ แต่เขาเนี่ยก็จะมีความอ่อนโยน นิ่งๆ ลุกสง่างามนะ และเขาค่ะก็ได้มั่นหมายกับเทพธิดาซีหลานนะคะ แห่งเขาซีซาน ที่หายสาบสูญไป สามหมื่น ปีแล้วนะคะ โดยเรื่องราวของเรื่องนี้นะคะ เปิดมาที่แดนสวรรค์ค่ะ นางเอกเสี่ยวหลานฮวานะคะ เธอหลงรักพระรองฉางเหิงเซียนจวินค่ะ เพราะว่าตอนที่นางเอกเป็นดอกกล้วยไม้ที่รากเน่าเสียนะ เดิมทีอาจารย์ของนางเอกเนี่ยก็คือไม่อยากเลี้ยงนางเอกแล้วค่ะ แต่ว่าพระรองนะก็ได้พูดโน้มน้าวให้อาจารย์นางเอกเนี่ยเก็บนางเอกไว้ นางเอกจึงได้กลายร่างเป็นคนนะคะ นางก็เลยชอบพระรองมากๆ แล้วก็มองพระรองเป็นผู้มีพระคุณนะคะ แล้วก็มีความฝันด้วยว่าอยากจะสอบเซียนให้ผ่านนะ เพื่อที่จะได้ไปอยู่ในวังของพระรอง แล้วก็ปรนนิบัติตอบแทนบุญคุณพระรองค่ะ ซึ่งในขณะนั้นนะคะ พระรองชนะศึกค่ะ แล้วก็ถูกเรียกตัวกลับแดนสวรรค์นะ เพราะว่าหอคอยเฮ้าเทียนที่ผนึกพระเอกไว้ค่ะ มีการเคลื่อนที่อย่างผิดวิสัยนะ ก็เลยต้องการให้พระรองนะคะ มาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้ผนึกค่ะ ในขณะที่พระรองนะคะ และก็ปวงเซียนเนี่ยกำลังเสริมความแข็งแกร่งให้หอคอยเฮ้าเทียนอยู่นั้นนะ นางเอกก็พบว่าหนังสือแห่งชีวิตของพระรองค่ะ เส้นชีวิตเนี่ยขาดนะ แล้วก็มีความเสี่ยงค่ะที่ร่างกายและก็จิตวิญญาณเนี่ยจะดับสูญ แต่ว่าตามกฎแล้วนะคะ นางเอกเนี่ยจะไปวุ่นวายกับโชคชะตาผู้อื่นไม่ได้ มิเช่นนั้นจะต้องถูกสวรรค์ลงโทษนะคะ นางเอกก็เลยสวมหน้ากากปิดบังใบหน้านะ ปกป้องพระรองไว้ค่ะ จนตัวเองเนี่ยตกลงไปในหอคอยเฮ้าเทียนนะ จนได้ไปเจอกับพระเอกค่ะ แล้วก็ปลุกจอมมารที่ถูกผนึกมา สามหมื่น ปีให้ตื่นขึ้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าฉากเปิดตัวพระเอกคือปังมาก อลังการ ซี จี คือพุ่งสุดๆนะ คือเห็นถึงความยิ่งใหญ่น่าเกรงขามของพระเอกจริงๆนะคะ เป็นความแบบดุร้ายที่ถูกปลุกขึ้นมา พระเอกก็คือผมขาวยาวนะคะ ดีงามมาก แล้วนางเอกเนี่ยก็คือบังเอิญไปจุ๊บกับพระเอกเข้าค่ะ จนทั้งสองนะสลับร่างกันค่ะทุกคน คือแบบเราไม่เคยเจอซีรีส์พีเรียดนะ แบบแนวเทพเซียนแล้วก็สลับร่างกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบเฮ้ยมันแปลกใหม่จริงๆนะ ก็คือพอสลับร่างกันแล้วนะคะ mood and tone พลิกเลยจ้า กลายเป็น comedy เฉยนะ จากที่แบบโอ้โหมาแบบยิ่งใหญ่นะคะ ก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยน mood and tone ไปเลยนะคะ คือ feel นางเอกที่โกโก้ใช่ไหม แล้วมาอยู่ในร่างของจอมารน่ะ คือมีความน่ารักน่าเอ็นดูมากนะคะ แต่สุดท้ายนะ ทั้งสองก็สามารถสลับร่างกลับมาได้นะคะ โดยการจูบอีกครั้งนั่นเองค่ะ แล้วพระเอกนะคะก็ถือว่าได้กลับมาตื่นขึ้นมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ ผมดำพลังเหลือล้นนะคะ พระเอกก็ได้ออกมาจากหอคอยเฮ้าเทียนนะคะ แต่ก็ได้จัดการหอคอยเฮ้าเทียนให้เป็นปกติทุกอย่างเลยนะ จนไม่มีใครรู้ว่าพระเอกเนี่ยออกมาได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พระเอกก็ไปที่แม่น้ำว่างชวนค่ะ เพื่อเรียกสมุนของตนนะ แล้วก็ต้องการที่จะปลุกกองทัพเผ่าพันธุ์จันทรานับแสนของตนค่ะ เพื่อที่จะรื้อฟื้นทะเลชังเหยียนนะคะ แล้วก็กวาดล้างแดนสวรรค์ค่ะ ด้านนางเอกนะคะ ก็มาที่เมืองไหซื่อค่ะ เพื่อที่จะซื้อยาอมตะมารักษารากเซียนของตนนะ แต่ดันไปเจอหนังสือแห่งชีวิตไร้นามค่ะ แล้วก็เจอเรื่องอันตรายขึ้นจนถูกทำร้ายนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยเจ็บไปด้วยนะ เพราะว่าร่างกายจิตใจของพระเอกเนี่ยดันไปเชื่อมโยงกับนางเอก ตั้งแต่ตอนที่นางเอกปลุกพระเอกให้ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ พระเอกจึงมาช่วยนางเอกค่ะ แล้วก็บอกกับนางเอกว่าตั้งแต่บัดนี้เจ้าเป็นของข้า ชีวิตเจ้าเป็นของข้า ลมหายใจเจ้าเป็นของข้า หัวใจเต้นของเจ้าเป็นของข้า เลือดในกายเจ้าทุกหยดเป็นของข้า เป็นของข้าทั้งหมด ไม่ได้รับอนุญาตจากข้า ห้ามเล็ดลอดไปจากสายตาข้า โอ้ย คือดีงามมากเลยอะ ซึ่งนางเอกที่ไร้เดียงสานะคะ ก็ไม่รู้ถึงพลังอันร้ายกาจยิ่งใหญ่ของพระเอกนะ คิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นเซียนนักโทษน้อยคนหนึ่งเท่านั้นค่ะ แถมคิดว่าพระเอกเนี่ยตกหลุมรักตัวเองอีกด้วยนะ ต่อมานะคะ พระเอกก็ตามมาอยู่กับนางเอกที่แดนสวรรค์ค่ะ เพื่อที่จะปกป้องนางเอกให้ปลอดภัยนะ เพราะนั่นก็คือถือว่าเป็นการปกป้องตัวเองไปด้วยนะคะ แถมพระเอกค่ะ ยังมาเจอหนังสือแห่งชีวิตไร้นามที่นางเอกเก็บมาจากเมืองไหซื่อนะคะ ซึ่งพระเอกเนี่ยสามารถมองเห็นได้นะ ว่านี่คือหนังสือแห่งชีวิตของเทพสงครามคนก่อน ที่ผนึกกองทัพของเขาไว้นะคะแล้วก็ได้รู้ว่านางเนี่ยยังคงมีแก่นวิญญาณจุติยังโลกมนุษย์นะ เมื่อเทพสงครามคนก่อนยังอยู่นะคะ ก็คือพระเอกเนี่ยก็จะสามารถคลายผนึกกองทัพของตนได้ พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เลยแย่งหนังสือแห่งชีวิตกันนะคะ จนหนังสือแห่งชีวิตของเทพสงครามคนก่อนเนี่ยเสียหาย พระเอกนะคะก็เลยให้นางเอกเนี่ยซ่อมหนังสือแห่งชีวิตให้ ทั้งสองก็เลยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะพระเอกก็คือตามนางเอกไม่ปล่อยเลยนะ อยู่กับนางเอกตลอดเวลานะคะ นางเอกเนี่ยก็เริ่มรู้สึกนะคะว่าพอมีพระเอกเข้ามาในชีวิตเนี่ยมาอยู่ด้วยนะ ก็ครึกครื้นมากค่ะ ทำให้นางเอกไม่เหงานะ รู้สึกว่าพระเอกเนี่ยถึงจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ขี้โมโหบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ แถมฟังชื่อพระเอกผิดนะคะ กลายเป็นตงฟางเฉียงนะแล้วบอกพระเอกว่าแซ่ตงฟางเนี่ยเป็นแซ่เดียวกับตงฟางชิงชางที่ตายไปมันไม่มงคล ตงฟางชิงชางอ่ะเลวทรามต่ำช้า แล้วก็เลยเรียกพระเอกว่าต้าเฉียงนะคะ ระหว่างอยู่ด้วยกันค่ะ ด้วยผนึกศักดิ์สิทธิ์ซีหลานนะคะ ที่ทำให้ร่างกายจิตใจของพระเอกเชื่อมโยงกับนางเอกเนี่ย ทำให้ทุกความรู้สึกของนางเอกนะคะ พระเอกก็คือรับรู้ไปด้วยนะ จอมมารที่ไร้ความรู้สึกนะคะ ก็ได้สัมผัสกับความรู้สึกกลัว ความรู้สึกเศร้าเสียใจนะ นางเอกร้องไห้เนี่ย พระเอกก็คือน้ำตาไหลไปด้วยนะคะ พระเอกเนี่ยก็ค่อยๆมีหัวใจมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วนางเอกนะคะ ก็สามารถควบคุมพระเอกได้ด้วยนะ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะ คือนางเอกไม่รู้ตัวตนของตัวเองเลยนะ ว่าตนเองเนี่ยเป็นคนตระกูลซีหลานนะคะ แล้วนางเอกเนี่ยก็ได้ช่วยซ่อมหนังสือแห่งชีวิตของเทพสงครามคนก่อนให้พระเอกนะคะ จนตนเองเนี่ยสูญเสียอิทธิฤทธิ์ไปมากเลยนะ พระเอกก็คือต้องคอยดูแลนางเอกนะคะ ซึ่งปากเนี่ยก็บอกว่าไม่ทำไม่ทำนะ แต่ตัดภาพไปอีกทีก็คือไปรองน้ำค้างยามเช้าตรู่ทีละหยดทีละหยดมาให้นางเอกดื่มเพื่อรักษาตัวนะ ทางด้านพระรองนะคะ เรื่องราวเนี่ยก็จะค่อยๆเผยค่ะ ว่าคนในใจของพระรองนะคะ ก็คือนางเอกนั่นเอง เพราะตอนที่นางเอกเนี่ยเพิ่งกลายร่างเป็นคนนะคะ พระรองได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ นางเอกก็คือได้ช่วยพระรองเอาไว้นะ แล้วก็บอกว่าจะปกป้องพระรองเอง พระรองก็เลยทุ่มเทบำเพ็ญนะคะ จนได้ยาเสินจือค่ะ จะมอบให้กับนางเอกนะ แต่ก็โดนพี่ชายจับได้เสียก่อนค่ะว่ามีความรัก ทั้งๆที่ตนเองเนี่ยมีคู่มั่นอยู่แล้วนะ สุดท้ายพระรองก็ต้องหักห้ามใจค่ะ ส่วนพระเอกของเรานะคะ เพื่อที่จะรักษานางเอกให้หายดีนะ ก็พยายามทำให้นางเอกมีความสุขทุกอย่างเลยนะ เลยถามว่านางเอกเนี่ยอยากได้อะไรนะคะ นางเอกก็เลยบอกนะว่าอยากสอบเซียนให้ผ่าน จะได้ไปทำงานอยู่ในวังของพระรอง พระเอกก็เลยรู้ว่านางเอกเนี่ยชอบพระรองนะ แล้วก็เลยช่วยนางเอกเต็มที่ในการสอบเซียนค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ก็ต้องไปติดตามกันค่ะ ว่านางเอกเนี่ยจะได้เข้าไปปรนนิบัติพระรองหรือไม่นะ พระเอกจะรู้ใจตัวเองแล้วก็คลั่งรักเมื่อไหร่นะคะ รวมไปถึงระหว่างพระเอกกับพระรองเนี่ยนางเอกจะเลือกใครนะ แถมยังมีเรื่องราวความสนุกอีกมากมายเลยค่ะ ความลับปมต่างๆที่ซ่อนอยู่นะ จอมมารที่ว่าเลวร้ายเนี่ยนั้นร้ายจริงหรือเปล่านะคะ รวมถึงแดนสวรรค์ค่ะที่บอกว่ามากคุณธรรมเนี่ยจะดีจริงหรือไม่ แถมยังมีกลุ่มอื่นๆอีกนะที่มีแผนการใหญ่บางอย่างอยู่นะคะ และแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ยังมีตัวละครอีกเพียบเลยนะ ที่จะมาเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็อัพความเข้มข้นค่ะ แล้วที่สำคัญนะคือนักแสดงงานดีมากจริงๆ ใดๆคือห้ามพลาดเลยนะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด สามสิบหก ตอนนะคะ สามารถรับชมซับไทยได้ทาง iQIYI แล้วก็ WeTV ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เปรียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆค่ะ และการรีวิวซีรีส์แบบนี้จากเปรียวนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย